สวัสดีครับ พบกับผม eighth-feb วันนี้เรามาอยู่กันในที่ FIFA ยี่สิบเอ็ด ครับ ก็วันนี้ผมจะมาเล่น Player Mode เหมือนเดิมครับ แต่ว่าผมต้องขอเท้าความก่อนนะครับว่าผมไม่ได้ทิ้ง Argentina Challenge นะที่ผมทำไว้ใน FIFA ยี่สิบ ครับ ที่ผมออกไปแล้ว หก อี พี เนี่ย ก็คือว่าผมต้องบอกก่อนว่า Argentina Challenge เนี่ย ผมดันมาเริ่มทำเมื่อ หนึ่ง เดือนที่แล้วครับ ก่อนที่ FIFA ยี่สิบเอ็ด จะออก ก็คือมันยังไม่จบครับผมก็เลยขออนุญาตเพื่อนๆเนี่ยจะยก Challenge เดิมเลยก็คือ Argentina Challenge คือการพาอาร์เจนตินาเนี่ยคว้าแชมป์โลกเหมือนเดิมครับ แต่ว่าเราจะย้ายมาเล่นใน ยี่สิบเอ็ด แต่ว่าเริ่มต้นใหม่หมดเลยครับ แล้วก็สาเหตุที่ผมต้องมาเริ่มต้นใหม่เนี่ยก็เพราะว่าเพื่อเป็นการที่จะรีวิวไอ้ Player Mode เนี่ยไอ้โหมดลูกเมียน้อยของ FIFA เนี่ยครับ โหมดที่คนอื่นเขาไม่ค่อยเล่นกัน โหมดที่ได้รับการอัปเดตน้อยบ้างมีบั๊กเยอะเนี่ย ก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูครับว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างครับ แต่ว่าเราจะยังคงคอนเซปต์เดิมไว้ครับ ก็คือยังไงซะเราก็จะต้องพาอาร์เจนตินาเนี่ยคว้าแชมป์โลกให้ได้ครับ เดี๋ยวเราไปสร้างตัวก่อนครับ ก็ชื่อเดิมเลยครับ กุสตาโว นามสกุล อัลวาเลส อ่าครับ ตอนนี้เราก็ได้ commentary name นะครับ ก็คือเสียงที่เขาจะใช้เรียกชื่อเราในเกมครับ
Alvarez.
ก็เราจะใส่เบอร์แปดเหมือนเดิมครับ ก็สัญชาติแน่นอนครับ อาร์เจนตินา ก็นี่ครับ เกิดสักปี สองพันหนึ่ง ครับ เราก็จะได้อายุประมาณ สิบเก้า ปี เกิดวันที่ แปด ครับ เดือนกุมภา เดือนแห่งความรักครับ สัดส่วนเนี่ย อย่างที่ผมเคยบอกไปครับในฟีฟ่าภาคที่แล้วครับ ว่าผมต้องการที่จะสร้างกองกลางที่มีรูปลักษณะคล้ายกับชาบี้ อิเนสตาครับ ก็คือจะไม่สูงครับ จะไม่เด่นเรื่องโหม่ง เรื่องการชนะลูกกลางอากาศครับ แต่จะเน้นความคล่องตัวครับ ก็จะใช้ความสูงสักประมาณนี้ครับ สัก ห้าฟุตเจ็ด ก็หรือประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ครับ สูงประมาณสัก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ตัวจะไม่ใหญ่ครับ แต่ว่าจะคล่อง เราต้องการที่จะแบกทีมครับ ก็เราต้องเล่นแดนกลางครับ เพื่อที่เราจะได้มีส่วนร่วมกับเกมมากที่สุดครับ ไม่ว่าจะเป็นการรับหรือการบุก จะต้องเป็นกองกลางครับ ก็เหมือนเดิมครับ ผมจะเล่นเท้าซ้าย เล่นเป็น playmaker ครับ ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตกอไปตอนที่เสร็จแล้วครับ หน้าตารู้สึกว่าเรื่องการปรับหน้าตาจะไม่ต่างจากเดิมมากครับ แต่รู้สึกว่าที่เห็นเนี่ยจะมีหนวดเคราใหม่เพิ่มเข้ามาครับ ที่ต่างจาก FIFA ยี่สิบ ครับ ก็นี่ครับหนวดแบบชิลูเลยฮะ มีเครามาให้เลือกหลากหลายขึ้นครับ ให้เยอะขึ้นกว่าเดิมครับ แล้วก็เขาดูสมจริงมากขึ้นครับ แต่เราเด็กอายุสิบเก้าครับ ผมจะขอแบบใช้ใช้เคราแบบว่าบางๆพอครับ สักประมาณนี้พอครับ ไม่งั้นเดี๋ยวน่าจะแก่เกินวัยครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับเจ้าหนูกุสตาโว อัลวาเรสครับ ก็จะออกมาประมาณนี้ครับ อาจจะดูตัวเล็กไปนิดนึงครับ แต่เดี๋ยวไปดูกันที่ฝีเท้าดีกว่า ครับ ก็หลังจากที่สร้างเสร็จแล้วเนี่ย เออ คือว่าในภาคที่แล้วเนี่ย ผมจะเล่นบาเลนเซียครับ แต่ว่าในปีนี้เนี่ย บาเลนเซียไม่ได้ไปยูฟ่าครับ จะเป็นเซบีย่าแทน ก็ผมจะเลือกไปเตะให้เซบีย่าครับ คิดว่าการแข่งขันเนี่ย มันจะไม่สูงเท่าบาร์ซ่าหรือมาดริดครับ แล้วก็จะทำให้เราเนี่ยมีสิทธิ์ได้เล่นเป็นตัวจริงสูงครับ ไปครับ ในในภาคนี้เนี่ยผมจะทำการ challenge ตัวเองโดยการผมจะสตาร์ทเริ่มด้วย ห้า ดาวเลยนะครับ คือเล่นคือเล่นใน World Class เลย แต่ว่าในภาคที่แล้วเนี่ยผมจะเล่นเป็น Professional ครับ ก็คือ สี่ ดาว ก็ผมจะเล่น World Class ห้า ดาวเนี่ยทั้งที่ stat ยังน้อยๆเลยเนี่ยแหละครับ เพื่อความสนุกครับ เพื่อความยากที่ขึ้นอีกครับ แล้วก็ถ้าวันหนึ่งครับ stat ผมขึ้นมาสักอาจจะสัก แปดสิบ ผมก็อาจจะปรับเป็น Legendary เลยครับ ผมจะขอเล่นเป็น สี่ นาทีไปก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่ามันเร็วไปหรืออะไรยังไงก็เดี๋ยวค่อยว่ากันครับ สกุลเงินเป็นยูโรแน่นอนครับ ก็อันนี้ผมผมรู้สึกว่ามันจะเพิ่มเข้ามาหรือเปล่าครับ ไอ้ negotiation strictness เนี่ยครับ มันผมไม่ชัวร์นะว่ามันมันส่งผลยังไง แต่ที่ผมลองอ่านดูในตอนนี้ครับ เหมือนจะเป็นการเซ็นสัญญานะที่เข้มงวดหรือว่าหละหลวม แต่เขาตั้งหละหลวมมาให้ตั้งแต่แรก แต่ผมไม่ชัวร์นะว่ามันว่ามันแปลอย่างนี้ถูกหรือเปล่า ผมก็จะปรับตามที่เกมเขาเซตมาให้แล้วกันครับ ถ้าเพื่อนๆมีมีความรู้เกี่ยวกับตรงนี้เนี่ยช่วยเม้นบอกผมด้วยนะครับ ก็มาแล้วครับ เปิดตำนานใหม่ครับ เจ้าหนูกุสตาโวครับ ก็เป็นการเปิดตัวของเซบีย่าครับ ที่เป็นการเซ็นเราเข้ามา ก็ก่อนจะไปเริ่ม pre-season ครับ เดี๋ยวเราไปฝึกซ้อม ส่วนเรื่องที่มีอัปเดตที่เห็นเข้ามาเนี่ยจะเป็นเรื่องการฝึกซ้อมครับ นี่ครับ ก็จะเปลี่ยนใหม่หมดเลยครับ การส่งบอล การไม่ว่าจะเป็นการส่งบอล ก็จะเป็นรูปแบบใหม่ๆ ที่ยากขึ้นนะ ผมเหมือนผมผมได้ไปลองเล่นมาครั้งหนึ่งแล้วแหละ เล่นแค่ผ่านๆครับ ก็เหมือนจะยากขึ้นครับ ไม่ง่ายเท่าแต่ก่อนแล้ว แล้วก็การแย่งบอลก็เปลี่ยนเปลี่ยนไปพอสมควรครับ แต่ยังมีอันเก่าที่เก็บไว้เหมือนเหมือนกันครับ เรื่องการส่งบอลก็มีการเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะเหมือนกันครับ แต่ก็ยังยังคงอันเก่าๆไว้เหมือนกันนะ เดี๋ยวผมจะไปเลือกไว้ครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันหลังจากที่ผมเลือกเสร็จแล้ว ก็นี่ครับนี่คือห้าอย่างที่ผมคัดออกมาที่คิดว่าเหมาะสมแล้วครับกับกองกลางตัวลึกเอ้ยตัวลุกก็จะเป็นประมาณนี้ครับก็เรื่องการเลี้ยงบอลเนี่ยพยายามจะมองหาที่มีการเลี้ยงบอลครับการควบคุมบอลแล้วก็ผมเลือกความแข็งแกร่งขึ้นมาด้วยครับเพราะว่ากองกลางเนี่ย เรามีสิทธิ์ที่จะปะทะค่อนข้างบ่อยครับก็คิดว่าต้องมีแข็งนิดนึงครับก็ตามนี้ครับผมคิดว่านี่โอเคแล้วนะจากที่ผมคัดมาก็ถ้าเพื่อนๆที่เล่นอยู่ครับคิดว่ามีไหนดีกว่าก็แนะนำกันได้ครับผมจะลองเอาไปปรับใช้ดูก็เหมือนเดิมครับตามคอนเซปต์ผมเนี่ยจะไม่ skip เลยครับทุกอันจะไม่ simulate ครับก็จะเล่นให้ได้ A ครับทุกตัวครับเพื่อที่จะได้ทำการ boost overall เราครับจากหกสิบเจ็ดเนี่ยผมต้องการให้มันไปไวครับผมจะต้องทำให้มันได้ A ทุกตัวครับ เพื่อที่ทีมชาติเนี่ยจะได้เรียกเราขึ้นไปติดทีมชาติได้อย่างไวที่สุดครับก็เดี๋ยวไปเริ่มเลยครับ ก็นี่เป็นการ ซ้อมเลี้ยงบอลครับที่มีชื่อว่า Collect the Trophy ครับนี่รู้สึกจะมาใหม่เหมือนกันนะหรือว่ามีอยู่แล้วผมไม่ชัวร์ครับก็อันนี้จะเป็นการเนี่ยครับให้เราบังบอลโดยการกด L แอล สอง ครับแล้วก็เลี้ยงบอลไปตรงที่เขา mark เอาไว้เรื่อยๆครับก็ข้อดีของอันนี้จะเราจะได้ strength ด้วยครับในการฝึกซ้อมครับ ก็อันนี้ก็เป็นการซ้อมเล่นเกมรับครับอันนี้เหมือนจะมีอยู่แล้วนะในภาคที่แล้วแต่ในภาคที่แล้วผมไม่ได้ใช้ตัวนี้นะครับผมใช้เป็นตัวที่เนี่ยมีการแย่งบอลครับแล้วก็มีการ counter attack กลับด้วยก็เราจะเคาน์เตอร์ได้ทันทีเลยครับก็คือถ้าเราแย่งบอลเสร็จเราก็จะยิงประตูไอ้ซ้ายมือเนี่ยยิงได้เลยเราก็จะได้เรื่องการยิงประตูด้วยครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยพอมันปรับใหม่เนี่ยครับถ้าผมไปเลือกอันนั้นเนี่ยผมจะไม่สามารถเลือกซ้อมการยิงประตูหรือการจ่ายบอลดีๆได้ครับ ก็เลยต้องยอมลดมาใช้แบบนี้ครับแย่งบอลเฉยๆพอครับ เนี่ยครับก็วิธีเล่นก็ไม่ยากครับแย่งบอลอย่างเดียว ก็ดักบอลไปเรื่อยครับจนได้ A ฮะ รู้สึกว่าอันนี้จะเป็นการซ้อมที่เพิ่งเข้ามาใหม่หรือเปล่าไม่ชัวร์ครับแต่ว่าผมว่ามันน่าสนใจมากครับอันนี้มันได้ vision กับการส่งไกลด้วยครับ ก็ เนี่ยครับให้จะให้เรากด O ครับเปิด โยนบอลให้เพื่อนครับแล้วก็เพื่อนก็จะส่งกลับให้เราครับเราก็โยนต่อไปคนที่มีวงกลมเหลืองๆนะครับ คือว่าเราจะโยนไปตรงวงกลมเข้มก่อนครับแล้วก็จะไปวงกลมอ่อนประมาณนี้ครับ ก็ผมว่ามันดีนะสนุกดีด้วยอันนี้แต่ว่าอันนี้ เหมือนผมเพิ่งเริ่มซ้อมครับ ยังยังไม่ชัวร์ครับก็เลย อันนี้ต้องสารภาพเลยครับว่าไม่ได้ A ด้วยครับอันนี้ แต่ว่าครั้งหน้าจะทำให้ได้ครับ อันนี้เป็นการซ้อมจบสกอร์ครับคือมันมีอีกอันนึงนะครับที่บวกค่าสถานะดีกว่านี้ครับแต่ผมลองเล่นดูแล้วครับซึ่งมันยิงเข้ายากมากครับด้วยความที่ว่าผมเป็นกองกลางครับเลยทำให้มีค่าการจบสกอร์น้อยครับก็เลยต้องยอมใช้อันนี้ไปก่อนครับอันนี้ก็บวกการจบสกอร์เหมือนกันแล้วอนาคตถ้าค่าจบสกอร์ผมเพิ่มขึ้นเนี่ยจะขยับไปใช้อีกตัวหนึ่งครับที่ดีกว่านี้ อันนี้เป็นการซ้อมยิงฟรีคิกครับ อันนี้ภาคที่แล้วเนี่ยมันจะไม่มีมันจะเป็นแบบนี้เลยครับ แต่ว่ามันจะไม่มีประตูมายืนนะ ซึ่งผมลองซ้อมดูแล้วครับ อันนี้ เหมือนประตูมีก็เหมือนไม่มีครับ ประตูจะไม่ค่อยเซฟเลยครับ เหมือนจะอ่อนกว่าปกติครับ ก็เลยก็ก็วิธีซ้อมก็ ง่ายๆครับ ก็กดเล็งให้โดน ยิงให้โดนป้ายก็พอครับ เนี่ยครับ ประตูมีเหมือนไม่มี นี่ครับจะมีอันหนึ่งครับที่ผมไม่ได้ A แต่ผมพยายามแล้วนะครับ แต่ว่า stat มันยังน้อยครับ มันมันส่งไกลไม่แม่นครับ ก็เดี๋ยวจะไปปรับปรุงในคราวหน้าครับ เขินเลย ก็เดี๋ยวเราจะไปเริ่มแมตช์ friendly นะ ก็คือ pre-season เนี่ย ก็เดี๋ยวจะพบกับอาร์เซนอลครับ ก็เราถูกจัดให้ลงครับในตำแหน่งกองกลางยืนทางขวาครับ ก็ยิงคู่ราคิติชเลยครับ เรื่อง pre-season เนี่ยผมเพื่อเป็นการรวดเร็วเนี่ย ผมจะตัดแค่ไฮไลท์ของเกมนั้นมาให้ดูไฮไลท์การทำประตูครับ เพื่อที่เราจะได้ไปเริ่มเตะในลีกจริงๆ อย่างรวดเร็วครับ หลังจากนี้ผมจะตัดแค่ไฮไลท์การทำประตูมาให้ดูครับ ว่าฟอร์มเราเป็นยังไงบ้างครับ
Going very heavily on this particular story.
ก่อนนาทีที่ ห้าสิบ สามครับ เป็นเราครับทำชิ่ง
Milan Skriniar might
กับราคิติชครับ แล้วก็ซัดด้วยซ้ายเข้าไปเลยครับ ก็วิ่งไปดีใจครับนี่ครับ นาบี้มีทำอาหารครับ เราเป็นชิมชาครับ ก็ประตูแรกของเราเกิดขึ้นกับอาร์เซนอลครับ ถึงจะยังไม่เป็นทางการครับ แต่ถือเป็นการเรียกกำลังใจที่ดีครับ
Keeper has no chance. Slightly different
ก็นาทีที่ ห้าสิบเจ็ด ครับ ถัดมาสามนาทีเราทำชิ่งกับราคิติชแล้วครับ แล้วก็ยิง แต่รอบนี้ยิงด้วยขวาครับ ราคิติชคนเดิมครับ แหมเหมือน
Well, it is good play. You might question the defending, but I prefer to be positive.
เราจะเจอคู่หูค่อนข้าง ไวครับเนี่ย
Really good build-up and an easy finish. Well, let's have another view.
นาทีที่ หกสิบห้า ครับ อีวานราคิติชเปิดขึ้นมาให้กับลูคัสโอคัมโปสโหม่งเข้าไปครับ ก็ รุ่นพี่ทีมชาติเราครับ นี่เป็นอีกหนึ่งสาเหตุนะครับ ที่ผมเลือกเล่นอาร์เจนติน่า เพราะว่าทีมนี้เนี่ยมีรุ่นพี่ร่วมชาติเราหลายคนมากครับ ไม่ว่าจะเป็นลูคัสโอคัมโปสหรือมาคอสอาคุนย่าครับ แล้วก็ ฟังโกวัตเกตครับ ซึ่งแต่ก่อนมีบาเนก้าด้วยนะครับ แต่ไม่รู้ตอนนี้น่าจะย้ายออกไปแล้วครับ ตัดมานาทีที่ แปดสิบสาม ครับ เพื่อนทุ่มมาที่เราครับ แล้วก็ฝากให้กับมูเนียแทงมาให้เราอีกแล้วเข้าขวาครับ โอ้โห แฮตทริกครับ แมตช์แรกของเรากับเซบีย่า โอ้โห แจ้งเกิดได้อย่างรวดเร็วครับ ก็ถ้ากระชับมิตรเล่นฟอร์มดีอย่างนี้ไปเรื่อยๆเนี่ย นัดเปิดฤดูกาลเนี่ย เราน่าจะได้ลงเป็นตัวจริงครับ
He's just so full of confidence.
เป็นคนถนัดซ้ายที่วันวันนี้ยิงด้วยขวาไปแล้วสองลูกครับ โอ้โห แล้วลูกนี้เสียบเข้าสามเหลี่ยมเลยครับ ก็จบเกม สี่ศูนย์ ครับ ก็แมตช์แมตช์แรกก็เอาลูกฟุตบอลกลับบ้านเลยครับ เปิดตัวแรงจริงๆ ก็แมตช์แรกก็ได้ Man of the Match ไปครับ ก็ผมพยายามจะเอาให้ได้ทุกแมตช์นะ เพราะว่าถ้าได้ ห้า ครั้งเนี่ย เขาจะบวก stat พิเศษให้เราเพิ่มครับ เราก็จะได้ไปอย่างรวดเร็วครับ ก็เดี๋ยวไปฝึกซ้อมมันก่อนครับ แมตช์ต่อไปพบกับอินเตอร์มิลาน ก็เดี๋ยวผมพยายามจะทำให้มันได้ A ทั้งหมดครับ อ่า ส่งการบ้านครับ นี่ครับ A เรียบครับ ทุก ทุกตัวฮะ ก็ stat เราตอนนี้ขึ้นมาที่ หกสิบแปด แล้วครับ ก็เดี๋ยวไปพบอินเตอร์กันเลยครับ ก็ line up อินเตอร์ฤดูกาลนี้โหดมากครับ ก็หน้าคู่เป็นมาติเนสกับลูกากูครับ อิริกเซน บอสโซวิก วิดาล ฮาคิมี่ แล้วก็แอชลีย์ยังครับ ก็นาทีที่สามครับ ทำไมภาพกระตุกเป็นลาคิติดครับ ลูกพี่เราฮะแทงให้เราเหมือนเดิมเลยครับ คนเดิมเลยลาคิติด แล้วก็ยิงซัดด้วยซ้ายเข้าไปเลยครับ
Better angle of it. He's leaning back, and that's why it goes so high.
ลูกนี้สวยอยู่ครับ
No, he won't care.
มานาทีที่ ยี่สิบ ครับ เป็นลูคัสองคัมโปสครับ เปิดให้ลาคิติดจิ้มครับ เข้าไปเลยครับ ไฟล์ภาพผมมันเสียหรือเปล่าครับ แมตช์นี้มันมันดูกระตุกกระตุกสั่นๆไงไม่รู้ครับ ขอขออภัยด้วยฮะ เนี่ยครับ สอนมาแตะเบาๆครับ จิ้มเข้าไปเลยครับ ลูกนี้ครับ เป็นลาคิติดอีกแล้วครับ แทงให้มูเนียครับ แล้วก็ซัด โอ้โห ที่แกเล่นแมตช์แรกแกก็แฮตทริกแอสซิสต์นะครับ อีวานลาคติด เอ้ย ลาคิติด โอ้โห แมตช์นี้ก็หลายลูกแล้วครับ ขออภัยกับไฟล์ภาพตอนอัดที่มันสั่นๆด้วยครับ โอ้ดูผมยังปวดตาเลยฮะ ก็จบไป สามศูนย์ ครับ แมตช์ที่พบกับอินเตอร์ ก็เป็นอีกหนึ่งแมตช์ครับ ที่เราได้ Man of the Match เหมือนกันครับ แมตช์ต่อไปครับ จะพบกับลาซิ่งครับ ก็ไปรับรับชมไฮไลท์กันเลยครับ ตัดมานาทีที่แปดครับ เป็นลุคเดยองแทงให้ลาคิติดครับ ภาพยังไม่หายสั่นนะ ไฟล์ภาพก็ผมเพิ่งมารู้ตัวหลังจากที่อัดเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็ อี พี ต่อไปผมพยายามจะไม่ให้มีเหตุการณ์อะไรแบบนี้เกิดขึ้นอีกครับ ก็ขอโทษเพื่อนๆด้วยครับ อยากให้ทนดูกันไปก่อนครับ เนี่ยครับ เป็นลุคเดยอง เอ้ย เป็นเราครับ ส่งให้ลุคเดยอง แล้วก็ลุคเดยองแทงให้ลาคิติดซัดขวาเข้าไปแล้วครับ เฟอร์นันโดครับ ยกมาให้กับอุสมาอินิซี่ครับ เป็นนักเตะใหม่ครับ ที่เซบีย่าเพิ่งเซ็นสัญญาเข้ามาครับ ในฤดูกาลนี้ ในชีวิตจริงเลยนะครับ ก็โหยิงลูกนี้แบบว่าโหดร้ายมากครับ บัลเล่ขวา มุมแทบไม่มีครับ ก็ยังยัดเข้าไปได้ฮะ โอ้โห เฉียบ ก็จบ สองศูนย์ ครับ แมตช์นี้เป็นอีวาน ลาคิติชครับ ที่ได้ Man of the Match ไปครับ แมตช์ต่อไปครับ เราจะพบกับอินเตอร์นาซิอองนานครับ เป็นรอบ semi-final แล้วครับ ก็เดี๋ยวเราไปซ้อมกันก่อนฮะ ส่งการบ้านครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปเตะ semi-final ครับก็อินเตอร์นาซิอองนานครับ ลุย นาทีที่
Big day for him.
สิบสาม ครับ เฟอร์นันโดยกให้ลาคิติชแล้วต่อมาให้เราแปรเข้าไปเลยครับ
The opening goal of this match.
อีกครั้งครับกับลาคิติชครับที่แอสซิสต์ให้เราฮะ สวยงามมากครับ
Well, this is definitely worth another look.
นี่ครับเป็นการประสานงานจาก
Superb interplay, so slick, and the pressure comes as he knew it would, but it's the strength that impresses.
ด้านข้างครับ เราก็ตบเข้ากลาง ให้เราครับ และจบที่ หนึ่งศูนย์ ครับ เกมนี้ไม่มีอะไรเลยครับ ก็ทำให้เซบีย่าผ่านเข้าไปสู่รอบ final ครับ ใน pre-season ครับ นัดชิงเราจะเจอกับเลเวอร์ครับ เลเวอร์คูเซ่นฮะ ก็ไปลุยกันเลยครับ นาทีที่ ยี่สิบสาม ครับ ลูคเดยองครับวนแล้วก็จ่ายให้เราครับ ซัดเปิดประตูแรกให้ทีมครับ ทำให้เซบีย่าออกนำเลเวอร์คูเซ่นไปที่ หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ นาทีที่ ห้าสิบสี่ ครับ เราได้สวนครับ เราแทงให้กับโอคัมโปสครับ วิ่งเข้าไปเลยแล้วซัดด้วยขวา โอ้โห แรงมากครับลูกนี้ เด็ดขาดจริงๆ ตัดมานาทีที่ เก้าสิบ กำลังทดหนึ่งครับ โอคัมโปสแทงให้เราหลุดเดี่ยวครับ แล้วเลี้ยงเข้าไปจี้ แล้วก็ปั่นเข้าเสาแรกเลยครับ สามศูนย์ ครับ มาจากเราสองประตูครับ สำหรับนัดชิงใน pre-season ครับ เนี่ยครับ ภาพช้าแทงเป็นหลุดเลยครับ แล้วก็ speed บอลเข้าไป แล้วปั่นด้วยซ้ายครับ เล่นที่เสาแรก ประตูบอกเอื้อมไม่ถึงนะ ภาพบรรยากาศการชูถ้วยแชมป์แรกของเราครับ แม้จะไม่เป็นทางการครับ แต่ก็ถือว่าเอาฤกษ์เอาชัยได้ก่อนเปิดฤดูกาลครับ เคซุนาบาสครับ กัปตันของเราเองฮะ แมตช์ต่อไปครับ วันที่ สิบสอง เดือนหน้าครับ เราจะพบกับบาเยิร์นมิวนิกครับ ในแมตช์ยูฟ่าซูเปอร์คัพครับ ก็คือจะเอาแชมป์ยูโรป้าครับ มาชิงกับแชมป์ยูฟ่าครับ เรามีเวลาอีกประมาณเกือบเดือนครับ ก็ระหว่างนี้ก็เดี๋ยวไปซ้อมมันก่อน แล้วก็เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าโค้ชจะส่งเราลงในแมตช์นี้หรือเปล่า ถ้าเราได้ลงนี่จะเป็นแมตช์แรกอย่างเป็นทางการของเราครับ ที่จะเตะให้กับเซบีย่า ก็เดี๋ยวไปลุ้นกันครับ ระหว่างนี้เราก็ซ้อมรอครับ ส่งกันบ้านครับซ้อมยาวๆครับช่วงนี้เราต้องเตรียมพร้อมครับที่จะสู้กับบาเยิร์นครับไปซ้อมกันต่อเลยครับ ส่งกันบ้านครับ stat เราขึ้นมาเจ็ดสิบแล้วนะครับในตอนนี้ถือว่ามาได้ค่อนข้างเร็วอยู่ครับเพิ่งจบ pre-season เองครับก็เหลือประมาณเกือบสองอาทิตย์ครับก่อนเราจะได้พบกับบาเยิร์นมิวนิกก็ซ้อมเรื่อยๆครับระหว่างนี้ ส่งกันบ้านครับเรื่อยๆครับช่วงนี้อีกสามวันครับเราจะพบกับบาเยิร์นครับก็จะเป็นการซ้อมแมตช์สุดท้ายครับก็เดี๋ยวเราไปลุ้นกันครับว่าเราจะได้ถูกรับเลือกให้ลงในสนามไหม แมตช์ต่อไปเราจะพบกับบาเยิร์นมิวนิกครับ ก็เดี๋ยวไปลุ้นกันครับว่าโค้ชจะไว้ใจเราให้เราลงเตะในแมตช์นี้เลยไหมโอเคครับเรามีรายชื่อครับไม่ใช่มีรายชื่อสิเราได้ลงเป็นตัวจริงครับในเกมชิงยูฟ่าซูเปอร์คัพครับโหคือ line-up ของบาเยิร์นนี่มาโหดมากครับล่าสุดเลยครับเซตที่ถล่มบาร์เซโลนาไป แปดสอง แล้วก็ที่เพิ่งได้ยูฟ่าไปด้วยครับ แต่แมตช์นั้นคู่หลังเป็นโบเต็งอาราบ้าครับแล้วเปลี่ยนซาเน่เป็นเปริซิกก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่าเราจะกู้หน้าให้ทีมจากสเปนด้วยกันได้ไหมครับ Let's go ตัดบอล สวยครับมาตัดมาได้ แทง ยังไม่หลุดครับ แต่ยองยกมาให้กับ เอาความโป๊สโอ้โหแล้วบอลมาเข้าทางเข้าซ้ายพอดี เอาล่ะครับใครจะไปคาดคิดครับว่าเซบีย่าครับจะออกนำบาเยิร์นมิวนิกก่อนครับจากดาวรุ่งทีมครับกุสตาโวอัลบาเรส เนี่ยครับโอกาสแรกของเกมครับก็จบได้เลยเริ่มด้วยสวยครับ ตัดบอลได้ครับฝากไปที่ลุคเดยองมาเพื่อนลุคเดยองหลุดเดี่ยวรอบที่สองครับหลุดเดี่ยวรอบที่สองขอเสาแรกก็ชนลุคเดยองซ้ำ เจองานหินแล้วครับบาเยิร์นมิวนิกแมตช์นี้เนี่ยครับโอ้โห กาดยิง เสาปั่นเข้าเสาแรกเลยครับแต่ไปดันไปชนเสาครับแต่ดีที่ลุคเดยองครับวิ่งตามเข้ามาแล้วซ้ำ สองศูนย์ครับ จังหวะสวนกลับครับให้ออกไปทางซ้ายครับโอคัมโปส ติดครับมาเพื่อน มาให้เราแล้วลุคเดยองอื้อหือ นอยเออร์บอกไม่ได้แอมครับ ขวามาให้เราครับแล้วจี้เข้าไปจี้เข้าไปขอลองปั่นเสาแรกโอ้โหเสาแรก ไม่ได้ใกล้เคียงกับคำว่าตรงกรอบเลยครับ เพื่อนหม่งเช็ดมาให้ครับมาที่เราไหลออกทางขวาครับ ซูโซ่คืนมาที่เราล็อกก่อนทีนึงมีคนเสียหลักโอ้โหเข้าซ้าย นอยเออร์ กระโดดเป็นกบเลยครับลูกเมื่อกี้ ได้เตะมุมฮะ มาที่เราครับ ชิงไปที่คาร์ลเฟรนเดสกลับมาที่เรา แล้วแหวกเข้าไปอาจารย์ ลูกฟรีคิกครับ จากลูคัส โอคัมโปส ปั่นด้วยขวา ชนคานครับ ตัดบอลได้ครับ โยกตัดเข้าใน หลอกอีกทีไหลให้ติดครับ เอ้ากลับมาได้แล้วซัดเลยแล้วกัน แล้วกรรมการเป่านกหวีดหมดเวลาครับ เป็นไปได้ครับ เซบีย่าครับ เอาชนะ เอฟ ซี บาเยิร์นไปที่ สอง ประตูต่อศูนย์ครับ แล้วเป็นเราครับที่ซัด หนึ่ง ประตูครับ โอ้โห นี่คือแชมป์แรกอย่างเป็นทางการของเราครับ โอ้โห เป็นแชมป์ที่ใหญ่มากครับ ไม่มีใครคิดแน่นอนครับว่า โอ้โห แชมป์แรกของไอ้หนูคนนี้จะเป็นยูฟ่าซูเปอร์คัพครับ ถือเป็นการออกตัวได้สวยครับ และนี่เป็นเกมแรกอย่างเป็นทางการของเราเหมือนกันครับ โอ้โห ก็มีซัดหนึ่งประตูครับวันนี้ แล้วก็กัปตันของเราครับ เคซุสนาบาสคนเดิมครับ ผมเชื่อว่าผลงานเราตั้งแต่ pre-season จนยูฟ่าซูเปอร์คัพในแมตช์นี้ครับ จะส่งผลให้โค้ชส่งเราลง สิบเอ็ด ตัวจริงในเกมแรกของลาลิก้าแน่นอนครับ ก็ขออนุญาตตัดจบ อี พี หนึ่ง ที่ตรงนี้เลยกันนะครับ อยากจะถามเพื่อนๆว่าสนุกไหมครับสำหรับ อี พี แรกมีอะไรที่ผมควรปรับปรุงไหมครับ อยากให้เพื่อนๆช่วยคอมเมนต์บอกให้หน่อยครับ ถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยครับ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี สอง ครับ
ช่วยหน่อยนะคะ สนับสนุนหน่อยนะครับ ช่วยหน่อยนะคะ สนับสนุนหน่อยนะครับ